ให้เธอได้สัมผัสกับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Health Check จับสัญญาณสุขภาพ รายการที่จะทำให้คุณรู้ทันโรคกันอีกแล้วนะครับ ตอนสุดท้ายของสัปดาห์แบบนี้ เราต้องไปดูโรคยอดฮิตของคนทั่วโลกอย่างสิวกันนะครับ สิวก็คือโรคผิวหนังที่พบบ่อยที่สุดเลยนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่เป็นสิว เราจะพบว่าเป็นวัยรุ่นและมักมีผิวมัน จึงทำให้เกิดสิวได้ง่าย เพราะสิวเป็นสิ่งที่เกิดจากต่อมไขมันอุดตัน และเมื่อเจอกับเชื้อแบคทีเรีย ต่อมไขมันก็จะอักเสบเกิดเป็นสิวขึ้นนะครับนี่ผมอธิบายคร่าวๆให้ฟังก่อนนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าคุณหมอจะมาเล่าแบบจัดเต็มให้เราฟังกันครับ
การผลัดตัวของเซลล์ผิวที่บริเวณรูขุมขนที่ผิดปกติไป มีตุ่มอักเสบคล้ายๆกับตุ่มสิวเหมือนกัน
มีความรู้สึกดี จากใจดวงนี้ อยากแชร์มันออกไป ให้เธอได้สัมผัสกับความรู้สึก ได้ลิ้มลองว่าเป็นอย่างไร สิ่งที่ฉันให้เธอ
Julie Bake with Love.
กลับมาช่วงนี้แพทย์หญิงธาริณีก่อวิริยกมล แพทย์เฉพาะทางด้านผิวหนัง โรงพยาบาลผิวหนังอโศก จะมาทำให้ปัญหาสิวกลายเป็นเรื่องจิ๋วๆไปโดยปริยายนะครับ เชิญคุณหมอได้เลยครับ
สิวเป็นปัญหาที่พบบ่อยนะคะ แล้วก็เกิดจากหลายปัจจัยด้วยกันนะคะ ถ้าเรามีปัจจัยที่ทำให้เกิดสิว เราก็อาจจะทำให้มีสิวเกิดขึ้นได้ ปัจจุบันเนี่ยยังพบว่าสิวเนี่ยเกิดได้จากหลายปัจจัยมากนะคะ แต่ปัจจัยหลักๆเนี่ยได้แก่หนึ่งนะคะ คือการอุดตันของรูขุมขน เกิดจากการที่มีการผลัดตัวของเซลล์ผิวที่บริเวณรูขุมขนที่ผิดปกติไป ทำให้ไม่สามารถระบายสารหรือว่าน้ำมันจากบริเวณรูขุมขนออกมาได้ค่ะสองเนี่ยเกิดจากการผลิตไขมันหรือว่าซีบัมที่มากเกินนะคะ ซึ่งมักจะเกิดในช่วงวัยรุ่น สาเหตุนี้เนี่ยเกิดจากอิทธิพลของฮอร์โมนเพศที่ชื่อว่าเทสโทสเตอโรนนั่นเองค่ะ สาเหตุที่สามเนี่ยเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียที่ผิวหนังค่ะ พบมากที่บริเวณศีรษะนะคะ ที่หน้าแล้วก็ลำตัวส่วนบนนะคะ สี่ก็คือการอักเสบนะคะ สิวที่หน้ากับสิวที่หลังเนี่ยมีปัจจัยหลายๆอย่างร่วมกันทำให้เกิดสิวเหมือนกันได้ค่ะ แต่ก็ควรระวังนะคะ เพราะว่าการติดเชื้อที่รูขุมขนบางอย่าง เช่นการติดเชื้อราที่ชื่อว่า Pityrosporum folliculitis เนี่ยก็จะทำให้ผื่นเนี่ยมีตุ่มอักเสบคล้ายๆกับตุ่มสิวเหมือนกันนะคะ แยกกันเนี่ยโดยที่มีลักษณะต่างกันแค่เล็กน้อยเองค่ะ จะมีลักษณะเป็นตุ่มแดงขนาดเท่าๆกัน แล้วก็อยู่ทั่วๆหลังเลยค่ะ การวินิจฉัยที่ชัดเจนอาจจะต้องใช้การขูดไปตรวจดูว่าเป็นเชื้ออะไรด้วยนะคะ การบีบด้วยตัวเองเนี่ยอาจจะทำให้สิวเนี่ยอักเสบมากขึ้นได้นะคะ การกดสิวโดยเครื่องมือแพทย์นะคะ ที่ถูกต้องหรือถึงเทคนิคที่ถูกต้องนะคะ เป็นการรักษาสิวอย่างหนึ่งค่ะ ควรเลือกสบู่ล้างหน้าที่อ่อนโยนให้เหมาะกับสภาพหน้านะคะ ถ้ามีสิวเนี่ยควรได้รับการดูแลโดยแพทย์นะคะ แพทย์ก็จะรักษาตามความรุนแรงของสิวค่ะ เช่นทายาปฏิชีวนะนะคะ ทากรดวิตามิน เอ เพื่อละลายชั้นขี้ไคลนะคะ หรือว่าทำให้การผลัดของเซลล์ชั้นขี้ไคลเป็นไปตามปกติ ควรหลีกเลี่ยงการแต่งหน้านะคะ เพราะการใช้รองพื้นเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการอุดตันของผิวหนังบริเวณใบหน้าได้ และสุดท้ายก็คือผ่อนคลายความเครียดค่ะ เพราะปัจจุบันพบว่าความเครียดเนี่ยจะมีการกระตุ้นการหลั่งสารสื่อประสาทบางตัวนะคะ แล้วสารเหล่านี้จะไปกระตุ้นฮอร์โมนเพศทำให้เกิดสิวได้ค่ะ
สิวไม่ได้สร้างปัญหาขณะที่เป็นอยู่บนใบหน้าเท่านั้นนะครับ หลังจากที่สิวหายก็ยังทิ้งแผลเป็นเอาไว้อีกด้วย แต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าปัญหาเหล่านั้นจะหายไป เมื่อคุณมีมันฝรั่งดิบที่มีสารซัลเฟอร์ โพแทสเซียม ฟอสฟอรัส โปรตีน วิตามินซี และเอนไซม์ที่ช่วยให้ผิวเปล่งปลั่ง แถมทำให้แผลเป็นจางลงอีกด้วยนะครับ เพียงบดหรือตัดเป็นแว่นๆ และพอกไว้บนหน้า หรือขัดหน้าเบาๆ ขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออก สัปดาห์ละ สาม ครั้งนะครับแล้วกลับมาเจอกับ Health Check ได้ใหม่สัปดาห์หน้าทางช่องวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายโมงยี่สิบห้านาทีเพราะคำว่าไม่เป็นไรใช้ไม่ได้กับสุขภาพ สวัสดีครับ